กา
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ไม่ใช่แค่คำว่าโก้
けどあれ、なんか違うかも。千里の道も一歩から。石のように硬いそんな意志で、塵も積もれば大和なでしこ、死ぬ気で、いや死ぬ気で。
เอยโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม แล้วก็วัน <laughs> มึงคนไหนเนี่ยฮัลโหล ก็นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับรหัสกาโร่นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่ผมได้พูดไปนะ <laughs> เดี๋ยวที่ผมได้พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าใครมีกาโร่เนี่ยอยากส่งให้ผมรีวิวอะไรอย่างนี้ก็สามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้ ซึ่งก็มีเป็น FC แล้วกันนะครับส่งรหัสมาซึ่งรหัสเขาได้พลังแบบ3 ล้าน 1โอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยละแล้วดูตัวเขานะทุกคนดูตัวเขาก็แบบ ด้วงตัวเดียวปาไป800,000แล้วครับทุกคนโคตรแรงเลย แล้วก็มีกาโร่นะครับอย่างที่เราจะมารีวิวนะครับตอนนี้กาโร่เพิ่ง490,000นะครับก็คือ500,000แล้วนะครับเพิ่งสรุปเพิ่งเหลือแล้วเลยวะก็มันเขาบอกว่ายังปั้นไม่สุดเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็มาขนาดนี้ก็ถือว่าก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ500,000ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมแล้วก็มีซอมบี้แมนนะดูทีมเขาครับผมทีมดู full team จัดแบบ line up แบบโคตรเอา เจ้าของรหัสทักมานะผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ส่งรหัสมาให้ด้วยนะครับผมดู line up เขานะครับประมาณนี้ก็มาดูอันนี้เราจะมาเน้นที่กาโร่นะครับผมนี่กาโร่เขาดู skill เบื้องต้นกันก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นสายต่อสู้นะครับผมโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับเป็นกลุ่มแล้วก็บาดเจ็บตามฮีโร่ซึ่ง skill มันค่อนข้างโกงนะสำหรับ patch นี้นะครับที่ยิ่งมีซอมบี้แมนเนี่ยตัวนี้ยิ่งเข้าคอซอมบี้แมนใหญ่เลยนะครับผมทำกระดูกหักได้เยอะมากนะครับสำหรับกาโร่นะครับผมมาเรามาดู skill มันก่อนดีกว่าเลย skill แรกนะครับผมเป็น skill โจมตีมือดาบนะครับผมเป็นการแบบสับมือไปแบบสับโซะลงไปหนึ่งทีนะครับคือการโจมตีแต่ว่าหมายเดี่ยวนะครับสร้างพลังโจมตี 120% นะครับ damage บวก 2,378 จุดนะครับผมมีโอกาส 100% ทำให้ติดผลสาหัสนะครับก็คือผลกระดูกหักสีส้มๆนั่นสีเหลืองหรือสีส้มวะสีเหลืองนั่นแหละครับผมเมื่อโจมตีเนี่ยจะได้รับกระดูกหัก 100% นะครับสีส้มนะครับผมโจมตีธรรมดานะแล้วก็เมื่อถูกโจมตีนะครับจะเสริม damage bonus นะครับพลังโจมตีให้กับกาโร่นะครับ 100% นะครับแค่โจมตีธรรมดานะครับก็จะทำให้อีกฝ่ายเกิดอาการสาหัสได้นะครับหรือว่าติดกระดูกหักสีเหลืองๆนั่นแหละครับผมต่อไปนะครับ skill นะครับ ulti นะครับปล่อยหมัดนะครับผมใช้พลังไป2พลังนะครับผมโจมตีต่อเนื่อง5ครั้งนะครับเป้าหมายทั้งหมดก็คือโจมตีหมดเลยนะครับแบบศัตรูมีกี่ตัวนี่คือโจมตีหมดเลยนะครับผมจะมีโอกาส 100% นะครับทำให้เป้าหมาย3คนเกิดสาหัสอีกโอ้โหคือโจมตีธรรมดาก็สาหัส1ละยิ่ง skill ไปอีกจะสาหัสไปอีกตัวนี้มันแบบสาหัสทุก skill นะครับผมใช้ skill ธรรมดาก็สาหัสใช้อันนี้ก็สาหัสนะครับผมแล้วก็เมื่อถูกโจมตีเนี่ย damage จะเสริมพลังให้กาโร่ 130% ครับทำให้เกิดการสูญหายนะครับผมก็มาถูกโจมตีแล้วก็โอ้โหยิ่งทำให้เก่งขึ้นอีกนะครับสำหรับกาโร่นะครับผมตัวนี้หมัดสายน้ำทลายหิน skill passive นะครับมนุษย์ประหลาดนะครับผมฝั่งศัตรูนะครับเคลื่อนไหวนะครับหรือว่าได้โจมตีเนี่ยกาโร่จะมีโอกาส 40% นะครับคือการไล่โจมตีก็คือสมมติฝั่งนู้นนะครับได้เปิดแล้วก่อนสมมติฝั่งนู้นตีเรามาปุ๊บกาโร่เนี่ยก็จะวิ่งไปสวนไอ้คนที่มันเปิดก่อนอ่ะมันจะวิ่งแบบไปสวนเลยนะครับผมมีโอกาส 40% นะครับในการวิ่งไปสวนที่ผมสังเกตนะครับหลังจากได้ลองเล่นมาเนี่ยก็คือมันสวนเก่งมากนะครับคือสวนกาโร่ฟาร์มนักทำสวน แล้วก็ 80% ครับทำให้เกิด 80% เอฟเฟกต์โจมตีนะครับก็คืออาจจะมี 80% ในการติดสาหัสอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะเป็น 80% 80% ไหม 80% ในการติดสาหัสหรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็น 100% ใช่ไหมคือถ้าตีปกติคือจะติดสาหัสแน่นอนแต่ว่าถ้าไล่โจมตีเนี่ยก็คือจะมี 80% นะครับผมอันนี้ที่ผมคิดนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าคิดว่าน่าจะใช่แล้วก็เมื่อการโล่เคลื่อนไหวนะครับไล่โจมตีนะครับจะได้คืนค่า HP นะครับสูงสุด 30% นะครับผมตอนนี้เพิ่ม HP ถาวรครับตัวเอง 14,000 นะครับผมฟังเสียงหน่อยดีกว่านะครับ
俺はおじさんじゃねえ。
โอ้
言葉には気をつけろ。
โอชิบะเกะบะชิบะฮะสกชิบะเกะตะบะเกะคิดอยากจะต่อสู้ดับปีศาจกับฮีโร่ให้สะใจสักที
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。それまで調子に乗らせてもらうぜ。
โอ้โหเสียงดัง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 ดังดังก็กาโร่ในเรื่องนะครับรูปแบบดูค่านะครับคุณสมบัตินะครับอันนี้โจมตี 150,000นะครับผมโจมตี 150,000โคตรแรงเลยนะเราคนนี้แล้วก็ป้องกัน 30,000นะครับป้องกันถึงมาเยอะเลือด 600,000นะครับดูมาดูของดีกว่าของใส่เป็นนี่นะครับของใส่เป็นสายเป็นอัศวินหมดเลยนะครับผมอัศวินใช่ไหมแล้วก็เสื้อกาโร่อะไรอย่างงี้2ดาวมาแล้วนะครับตีบวกให้ได้ด้วยตีบวกไปเลยว่ะไม่มี แล้วก็อันนี้นะครับเป็นตานักบวชเป็น3ดาวไปแล้วนะครับผมสำหรับประเทศดูว่ารีบไปไหนอุปกรณ์ตามนี้การ์ดใส่อะไรนี้นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีนี่ครับการ์ดใส่ตามนี้แล้วก็ line up อีกรอบนะครับเป็นกาโร่เร็ว1นะครับให้เปิดก่อนเลยแล้วก็เป็น Tank Top Master เร็ว2นะครับแล้วก็เร็ว3เนี่ยจะเป็นซอมบี้แมนนะครับเร็ว4เป็นดาร์คชายนะครับเร็ว5เป็นไหนวะเป็นเร็ว5เป็นด้วงแล้วก็เร็ว6เป็นด็อกเตอร์จีนัสที่ผมสังเกตทีมเขาเนี่ยด็อกเตอร์จีนัสไม่รู้เอามายืนทำอะไรนะครับผมเอามายืนตายตลอดเลยนะครับเอามาฮิวเฉยๆหรืออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เอามายืนทีไรตายทุกทีนะครับโอเควันนี้ผมจะมาใส่เดี่ยวกับอันดับซะหน่อยคือพลังวันนี้จริงๆพลังลบ3ล้าน4ใช่ไหมแต่ว่าน่าจะเอาตัวอะไรมาใส่ทำไมมันเหลือ3ล้าน1ตรงนี้แต่ว่า3ล้าน1เนี่ยดูซิว่าเราจะสู้กับใครดีนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่91นะครับแต่ผมคิดว่าจะไปตีอันดับที่50แล้วหน่อยนะครับนี่4ล้านนะครับผมมาดูกันว่า3ล้าน1กับ4ล้านดูซิว่าเราจะสามารถจัดการเขาได้ไหมนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนภาษาไทยนะครับเพื่อจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สู้ต่อไปแล้วก็เอา auto ออกนะครับ คูณ3เอาเล่นสักคูณ2พอมันจะได้ไม่เร็วไม่ช้าเกินไปเห็นไหมครับเมื่อกี้นะครับหลังจากที่ฝั่งนั้นจุมสองนู้นโจมตีมานะครับกาโร่จะวิ่งไปสวนทันทีนะครับแล้วก็ทำให้ติดสาหัสด้วยนะครับดูกระดูกหักไป2ตัวนะครับ2ตัวหลังนี่กระดูกหักอีกแล้วครับ3ตัวยังไม่ทันทำอะไรเลยครับกระดูกหักไปแล้ว3ตัวคือแบบ what แล้วก็ skill กาโร่นะครับคอยดูให้ดีนะครับผมเอา ulti ไปเลยแล้วกันนะครับโจมตีธรรมดาก็ปกตินะครับเอามือไปสับแล้วก็ทำให้ติดสาหัสนะครับดู skill ให้ดีนะครับทุกคนเอาลงตัวบนแล้วกันไปหน่อยไปที่ไปจุบปั๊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 บ ปั๊บโอ้โห2 ล้าน 1เรียกว่าเจ็บจ้วงทะลวงโอ้โหโดนสะท้อนกันมาโอ้โหต่อยด้วงผมมาว่ะไม่เป็นไรสะท้อนไปโดนต่อยอีกแล้วสะท้อนกันไปหน่อยตอดโอ้โหฝั่งนู้นมีฮิวนะผมเรายังไงดีเราตีธรรมดาใส่นี่หน่อยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเอาเจ้าซอมบี้แมนมาฮิวเพื่อนตีราชาอะไรเรื่องไปหน่อยสับบอกว่า ปักฮิวไปครับผมแล้วก็ต่อยธรรมดาเอาตัวนี้ให้ตายก่อนแล้วกันเล่นเจ้าตัวนี้ก่อนเดี๋ยวด้วงต่อยด้วงเขาต่อยแรงมากนะครับฮิวให้เลือดฮิวให้ด้วงหน่อยไม่รู้จะต่อยตายไหมถ้า skill ตายอยู่ดีโอ้คือถ้าด้วงเขามีของ3ดาวนี้อย่าพูดถึงเลยครับโคตรแรงแน่นอนโอเคฝั่งนู้นแต่มาปุ๊บปุ๊บดูกาโร่ดูกาโร่ให้ดีนะครับกาโร่จะทำไงเสือกสาหัสไปเลยครับผมตัวหลังแบบติดสาหัสกันแบบ2ตัวนะครับโอ้โหโดนอะตอมิกมาปาดเข้ามานี่ไงนี่ไงตายโอเคซอมบี้แมนฝั่งนู้นปุ๊บยิงปรักโอ้โหเจ็บไหมถามใจเธอเอ้ยนี่ไงสาหัสตัวหลังนี่สาหัสกันรัวๆดู skill อีกรอบนะครับผมไปปับปับ ปับ เดี๋ยวผมปิดไอ้นี่ไว้เหรอปิดอนิเมะเปิดอนิเมะคืออันนี้มันไม่ได้เปิดอนิเมะให้เหรอ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ๋อในโหมดนี้มันไม่มีเปิดอนิเมะมาเหรอผมไม่แน่ใจว่ะ <laughs> โคตรมั่วเลย อือแล้วก็ซอมบี้แมนมาฮิวเพื่อนหน่อยไปฮิวเพื่อนหน่อยยิงเข้าไป แปรมโหด้วงผมจะตายด้วงจะตายจริงต่อยธรรมดาตายปะเนี่ยไม่ต่อยได้ไหมเดี๋ยวด้วงผมตายก่อนตายปะเนี่ยตอนนั้นว่าอู้ยังขอฮิวก่อนแล้วกันขอฮิวหน่อยแล้วกันฮิวไปก่อน อย่างน้อยก็มีเลือดขึ้นมาโอเคฝั่งนู้นได้เปิดด้วงเราอีกแล้วไถด้วงลงมาเปลือกสะท้อนกลับไปนะเดี๋ยวโดนกาโร่ผม <laughs> กาโร่ผมสับตัวหลังฟรีมากเลยจริงโอ้โหโดนอีกแล้วด้วงผมน่าจะอยู่ไหมด้วงผมไปแล้วลงไปนอนกองกับรากมะม่วงแล้วกาโร่ขอปิดฉากตรงนี้ก่อนแล้วกันด้วงฝั่งนู้นลงไปนอนไปก่อนนอนกัน3ตัวเลยว่ะเรียบร้อยขอต่อยทีนึง3 ล้าน 1กับ4 ล้านครับผมทุกคนโอ้โหไม่ต้องพูดถึงอะไรมากเดี๋ยวผมจะลองตีคนไหนต่อดีเอ้ยเดี๋ยวลองดูให้ดูแอนิเมชันแล้วกันจะให้ดูแอนิเมชันที่ต้องเล่นไหนเนี่ยเล่นในด่านได้ไหมไปรัวด่านสุดท้ายครับโกริบะเอาเล่นไปแล้วด้วยงั้นเอาเมซากะแล้วกันดูซิว่าแอนิเมชันมันจะเป็นไงน่าจะเป็นกาโร่ยืนเท่ๆนะเราเปิดแอนิเมชันโอเคมาครับกาโร่เราดูนะครับดูให้ดีคอยดูให้ดีอ้าว เอ้า ฮะทำไมมันไม่มีการมันควรมีไม่ใช่หรอ ตัวแบบในอนิเมะมาไอเนี่ยในอนิเมะมาเทพๆอะมาแบบยืนแบบหล่อๆเล่นอะไรไม่ได้เลยฮัลโหลโอ้อยู่อันดับที่100เลยนะครับคนนี้ของ PVP นะครับผมโอเคคงไม่ได้ดูอนิเมะเป็นไงบ้างครับสำหรับกาโร่คิดว่าตัวมันดีไหมคือผมมีทางเลือกให้นะครับถ้าใครไม่ทันกาโร่เนี่ยแนะนำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแฟลชประกายแสงนะครับตัวดำเหมือนกันนะครับถ้าตัวดำไม่พอไม่แฟลชประกายแสงก็ โคเคสึนะครับเป็นตัว damage เหมือนกันนะครับสองตัวนี้นะครับเล่นได้เหมือนกันเหมือนกาโร่เลยนะครับคนที่ไม่ทันกาโร่เนาะก็รอไปรอแฟลชไม่ก็โคเคสึก็ได้นะแฟลชน่าจะมาก่อนโคเคสึนะครับผมส่วนนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ที่ส่งรหัสมาให้ผมรีวิวด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับคือผมสุ่มไม่ได้สักทีหรอกนะครับผมแล้วผมแอบไปส่องเข้ามาด้วยนะมีตัวดำตั้ง100ผมจะเปิดให้มัน <laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่โอ้เราจะไม่เปิดเขาเล่นดิก็สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย